แล้วก็ขอบคุณของขวัญ ย้อนหลังแล้วก็ล่วงหน้านะครับ อยู่ที่ขอนแก่น อยู่ที่ขอนแก่นก็มีนะครับ อยู่บ้านเพื่อนใหม่นะครับ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับของขวัญวันเกิดปีนี้นะครับ ขอบคุณคนทุกคนที่ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็อีกวัน วันหน้าก็อันไหนที่ทุกคนได้มาก็ขอให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปงานนะครับ พรุ่งนี้ผมสอบเช้า ไปเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกคนทุกชิ้นแล้วก็ที่ทุกคนให้มานะครับ See you again ครับบ๊ายบายครับ